จังหวัดกาญจนบุรีนะคะก็เป็นจังหวัดที่สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากไปกี่ทีก็ไม่มีเบื่อเลยค่ะไม่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะมีสถานที่ท่องเที่ยวในดวงใจอยู่แล้วนะปักหมุดไว้แล้วแหละว่าอยากไปที่นี้ที่นี้นะคะแต่ว่าไม่รู้ไงว่าแต่ละที่เนี่ยมันอยู่โซนตรงไหนบ้างแล้วแบบว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไหมที่เราจะไปเที่ยวตามแผนนี้เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยค่ะว่ากาญจนบุรีมีกี่โซนติดตามได้ในสรุปให้ค่ะ สมมุติว่าเราขับรถออกไปจากกรุงเทพนะคะโซนที่1ที่เราจะเจอเลยก็คืออำเภอท่าม่วงแล้วก็อำเภอเมืองค่ะไม่ขอกรุ๊ป2อำเภอนี้เข้าไว้ด้วยกันเลยนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันแล้วก็เที่ยวด้วยกันได้นะคะขับรถต่อไปเรื่อยๆเราจะเจอกับแยกแก่งเซียนค่ะแบ่งออกเป็น2ทางด้วยกันโซนที่2นะคะคือเราจะเจอกับอำเภอศรีสวัสดิ์ซึ่งเป็นทางไปของเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะอีกฝั่งหนึ่งโซนที่3นะคะจากแยกแก่งเซียนไปนะอันนี้ก็จะเจอกับอำเภอไซโยกถัดจากไซโยกมาค่ะจะเจอกับโซนที่4นะคะก็คืออำเภอทองผาภูมิซึ่งเป็นที่ตั้งของบ้านอีต่องค่ะแล้วก็โซนสุดท้ายไกลสุดเลยนะคะก็คืออำเภอสังขบุรีโซนที่5นั่นเองค่ะและนี่ก็คือแผนที่ทั้ง5โซนนะคะของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าแต่ละโซนเนี่ยมีที่เที่ยวอะไรบ้างแล้วก็มีจุดเด่นอะไรค่ะ เรามาเริ่มกันที่อำเภอที่อยู่ไกลที่สุดนะคะก็คือสังขบุรีค่ะหมายว่าเหมาะกับคนที่อยากไปใช้ชีวิตอยากไปเที่ยวแบบ slow life แบบนี้นะคะจุดเด่นของที่นี่ก็คือความหลากหลายของวัฒนธรรมนะทั้งไทยแล้วก็มอญนะคะสำหรับที่เที่ยวไฮไลท์ที่อำเภอสังขบุรีนะคะก็จะมีสะพานมอญค่ะแล้วก็มีวัดใต้น้ำแล้วก็มีเจดีย์พุทธคยานะคะนอกจากนี้เขายังมีกิจกรรมตักบาตรที่สะพานมอญนี้ด้วยแหละถ้าใครอยากจะไปก็ต้องไปให้ถึงตั้งแต่เช้าๆเลยนะคะอีกหนึ่งอย่างที่ไม่รู้สึกว่าคนที่ไปมาแล้วเนี่ยกลับมาแล้วก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยก็คือเรื่องของความน่ารักของชาวบ้านนะคะที่อยู่แถวนั้นนะคะแล้วก็ชาวมอญด้วยอะไรแบบนี้อันนี้หมายว่าต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองค่ะใครที่ชอบอะไรแบบนี้นะคะแบบวิถี slow life อะไรเงี้ยก็แนะนำไปที่นี่เลยสังขบุรีค่ะ ขยับใกล้เข้ามานะคะที่อำเภอทองผาภูมิค่ะอันนี้ก็เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านอีตองนะคะอันนี้เป็นหมู่บ้านที่เขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องอากาศดีมากอากาศดีสุดๆเลยนะคะแล้วก็เหมาะกับคนที่ชอบความ slow life แบบได้ใกล้ชิดธรรมชาติด้วยนะสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่ถ้าเราไปที่บ้านอีตองแล้วนะก็จะมีที่จุดชมวิวเนินช้างศึกค่ะอันนี้อยู่ห่างจากหมู่บ้านไป2กิโลขับรถขึ้นไปได้แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือน้ำตกจอกกระดิ่นนั่นเองถ้าเราดูจากระยะทางนะคะจากกรุงเทพไปสังขบุรีจากกรุงเทพไปทองผาภูมิเนี่ยค่ะต้องใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ6ชั่วโมงเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครวางแผนไว้ว่าอยากไปแค่2วัน1คืนนะคะอันนี้ก็ต้องเผื่อเวลาดีๆแล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยค่ะ ต่อกันที่อำเภอไทรโยคนะคะ ความพิเศษของที่นี่ก็คือจะมีแม่น้ำแควน้อยไหลผ่านค่ะ แล้วก็จะมีแพริมน้ำเนี่ยโหยแบบเรียงกันเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งลักษณะที่เป็นแพริมน้ำแบบเรียงกันไปแบบยาวๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศแบบนี้มีแค่ที่ไทรโยคที่เดียวเท่านั้นค่ะ ใครที่ไปพักแพริมแม่น้ำแควน้อยในไทรโยคเนี่ยนะคะ เขาจะมีกิจกรรมหนึ่งที่เรียกว่าล่องแพเปียกค่ะ คือเขาจะพาเรานั่งแพเปียกเนี่ยแบบนั่งทวนน้ำออกไปนะคะ เขาก็จะปล่อยเรากระโดดลงน้ำค่ะ ซึ่งเราต้องใส่ชูชีพด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็จะเล่นน้ำอะไรแบบนี้ตามสบายเลยค่ะ เราก็จะไหลไปตามน้ำแล้วก็กลับขึ้นหน้าที่พักของเรานั่นเองสำหรับใครที่อยากไปนอนพักริมแม่น้ำแควที่ไทรโยคแบบนี้นะคะ ไม่บอกไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนมากแล้วที่พักเนี่ยเขาจะทำเป็นแพ็กเกจค่ะ ก็คือจะรวมทั้งค่าห้องแล้วก็มีค่าอาหารแบบรวมเอาไว้แล้วเลยนะคะ อาหาร 3 มื้อเลยค่ะ รวมถึงบางที่ก็ยังมีแบบแพ็กเกจล่องแพเปียกอย่างที่มายบอกไป รวมถึงกิจกรรมอื่นๆริมน้ำด้วยค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวไทรโยคนะคะ มายบอกข้อดีเอาไว้เลยแล้วกันนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยถนนดีมากขับรถง่ายนะคะ แล้วก็ผู้หญิงก็สามารถขับรถไปได้ค่ะ อยู่ห่างจากกรุงเทพแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นเอง มาดูกันที่โซนอำเภอศรีสวัสดิ์กันบ้างนะคะอำเภอนี้เนี่ยคือไฮไลท์ของเขาเวลาเราไปเที่ยวนะ เราจะมีแบบ2 feel 2 บรรยากาศเลยค่ะ feel แรกถ้าไปนะ ไปดูกันที่ใต้เขื่อนกันก่อนค่ะ ใต้เขื่อนเนี่ยคือก็จะเป็นที่พักที่ติดแม่น้ำแควใหญ่ก็จะให้ feel คล้ายๆกับที่อำเภอไทรโยคนั่นแหละนะคะ ส่วนอีก feel นึงนะคะก็จะเป็นที่พักในเขื่อนศรีนครินทร์นี่แหละค่ะ หลายๆที่นะแบบสวยมาก เขาว่ากันว่าเป็นมัลดีฟเมืองกาญเลยนะคะ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือที่พักในเขื่อนเนี่ยค่ะ ก็จะมีเครื่องเล่นทางน้ำเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แบบมีสไลเดอร์นะคะ มีลูกบอลอะไรเงี้ย แล้วก็มีกิจกรรมทางน้ำเยอะนะคะ แบบออกไปพายเรือได้ เพราะฉะนั้นใครที่โอ้โหมีเป้าหมายอยู่ในใจเลยว่าถ้าไปกาญจนบุรีแล้วอยากไปเล่นเครื่องเล่นทางน้ำอะไรแบบเนี้ยก็ให้มาที่เขื่อนศรีนครินทร์อำเภอศรีสวัสดิ์ค่ะ มาดูกันที่โซนสุดท้ายนะคะ โซนที่ 5 ก็คืออำเภอเมืองแล้วก็ท่าม่วงค่ะ แม่น้ำสองสายเขาไหลมาบรรจบกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือแม่น้ำแควน้อยจากไทรโยค แล้วก็แม่น้ำแควใหญ่จากอำเภอศรีสวัสดิ์นะคะ คือด้วยตัวภูมิศาสตร์ทำให้ตรงนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าสำคัญมาตั้งแต่ในสมัยอดีตแล้วค่ะ พูดถึงเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็ต้องบอกว่าทั้งท่าม่วงแล้วก็อำเภอเมืองเนี่ยค่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะ ร้านอาหารคาเฟ่นะคะ ก็มีทั้งแบบที่อยู่ริมน้ำเห็นวิวทุ่งนาอะไรแบบนี้ก็มีนะคะ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่นี่ก็มีเช่นกันค่ะ ที่สำคัญนะคะอำเภอเมืองกับท่าม่วงเนี่ยก็ต้องบอกว่าขับรถจากกรุงเทพใช้เวลาเพียงแค่ 3 ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ สรุปให้สุดท้ายเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวกาญจนบุรีค่ะถ้าสมมติเอาเวลาเป็นตัวตั้งนะจะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างค่ะเริ่มต้นที่ one day trip แบบไปเช้าเย็นกลับเลยนะคะที่แนะนำเลยนะคะก็คืออำเภอท่าม่วงแล้วก็ตัวเมืองกาญค่ะเพราะว่าเนี่ยขับรถจากกรุงเทพเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณแบบ3ชั่วโมงเท่านั้นคือถ้าออกแบบเช้าๆนะคะก็จะมีเวลาเที่ยวอยู่ในตัวเมืองเนี่ยแบบเยอะเลยนะคะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่เนี่ยคือมันไม่ได้อยู่ห่างกันมากก็คือทำให้เที่ยวง่ายแล้วก็ยังพอมีเวลาที่จะเดินทางกลับได้นะคะต่อมาค่ะทริปแบบ2วัน1คืนนะคะต้องบอกว่า2วัน1คืนเนี่ยไปเที่ยวได้ทุกโซนเลยนะที่ไม้เล่าไปทั้งหมดแต่ว่าความเหนื่อยเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปค่ะแต่ถ้าเอาแบบพอดีพอดีนะคะก็เป็นที่ไซโยกกับเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะที่เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยขับรถประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ไซโยกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ4ชั่วโมงนะคะแล้วก็ทั้ง2โซนนี้เนี่ยส่วนมากแล้วเวลาเราไปเนี่ยเราก็จะไปเพื่อไปพักผ่อนเนาะคือทำกิจกรรมในที่พักนอนแพริมน้ำอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้น2วัน1คืนสำหรับ2ที่นี้เนี่ยกำลังโอเคสุดๆค่ะและสำหรับใครที่มีเวลาเยอะหน่อยนะคะก็อาจจะเป็นทริป3วัน2คืนก็ได้ค่ะคือเราอาจจะเลือก mix กันได้เลยนะแต่ละโซนที่ไมค์บอกไปทั้งหมดแต่ว่าถ้าจะให้แนะนำนะคะคืนแรกเนี่ยเราอาจจะเลือกไปนอนแบบว่า slow life ก่อนสักคืนหนึ่งนะคะก็คืออาจจะเป็นสังขบุรีหรือว่าอาจจะเป็นทองผาภูมิที่บ้านอีตองนั่นเองส่วนอีกคืนนึงนะคะเราก็อาจจะเลือกมานอนริมน้ำแทนนะคะอาจจะเป็นไซโยกหรือว่าอาจจะเป็นที่เขื่อนศรีนครินทร์ก็ได้ก็จะเป็นแบบ3วัน2คืนที่ perfect สุดๆที่กาญจนบุรีค่ะทั้ง5โซนของกาญจนบุรีเนี่ยคือแบบน่าเที่ยวทุกโซนเลยนะคะใครที่ไปเที่ยวโซนไหนแล้วแบบประทับใจอะไรยังไงเนี่ยลองแปะรูปแล้วก็พูดคุยลงมาในคอมเมนต์กันได้นะคะ